เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจริงๆมันออกมานานมากนะเกือบเกือบเดือนได้แล้วเรามัวแต่ไปรีวิวอย่างอื่นนะครับแล้วก็ปล่อยเจ้าดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันภาษาไทยนี่แบบดองไว้มาเป็นระยะเวลานานมาก ดังนั้นในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งพูดก็พูดเถอะนะครับว่าผมค่อนข้างจะคาดหวังเอาไว้สูงมากๆอยู่เพราะว่าด้วยความที่เรารีวิวช้าเนี่ยนะฮะก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาให้ feedback ว่ามันทำดีมากเลยพี่มันพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งดูจากภายนอกก็พัฒนาก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้นี่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าที่เขาทำโค้งมนแบบนี้เพราะว่าเขาโชว์เหนือมันเจ๋งกว่าเออจะมาทำให้รูปร่างมันจมูกดูสันเป็นคมทำไมเล่าโชว์แบบนี้อ่อนช้อยอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยเขาจะปรับทำไมเห็นไหมโอเคค่อนข้างจะตั้งความหวังเอาไว้สูงนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรารีวิว Viewer Card นะครับ One Piece Viewer Card ที่มันออกมาทีหลังเล่ม ยี่สิบเอ็ด นะถ้าจำไม่ผิดแต่เรา <laughs> เราจะเรื่องไปรีวิวก่อนแล้วเขาก็ทำออกมาดีมากนะยกเว้นคนหยอดกาวแต่ว่ามีคนมาล้างมลทินให้นะครับว่าไอ้ล็อตที่ออกมาหลังๆคน pre ช่วงแรกๆไปเนี่ยเขาทำออกมาดีแล้วนะครับก็คือเขาแก้ปัญหาด้วยการไม่หยอดกาวแม่งเลยคือแบบดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดอันนี้ไม่รู้จริงแท้แค่ไหนอาจจะเป็นว่าแล้วแต่คนได้แล้วมั้งครับแต่ว่ามันก็คือมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับเรียกได้ว่าเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าซึ่งถ้าให้พูดโหมดจริงจังก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยผมเห็นหนังสือการ์ตูนหัวใหม่ๆ <laughs> มันเรียกหัวใหม่ๆมันเป็นหนังสือการ์ตูนในเครือสยามอินเตอร์คอมิกนี่แหละครับที่เปิดตัวเรื่องใหม่ๆบางเล่มเนี่ยเขาทำรูปเล่มสวยมากแล้วก็ราคาเนี่ยมันก็ เทียบเท่ากับเรื่องอื่นๆทั่วไปนะก็คือ แปดสิบเก้าสิบ บาทอะไรเงี้ยเอ้ยเขาอยู่ในช่วงแบบว่า power up ดังนั้นเนี่ยเรามาดูเจ้านี่กันว่ามันจะ power up ไปขนาดไหนนะครับฉบับพิเศษแถมของ limited หลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมึงไม่เก็บโต๊ะให้มันเรียบร้อยว่าตอนเปิดอันนี้คือลองเก็บแล้วครับมันก็ดูโล่งๆโหวงๆเหงาๆไงไม่รู้ครับมันดูเป็นทางการมันดูแบบ standard เกินไปมันดูไม่สมกับเป็นเรา ซึ่งปกติจริงๆของอื่นนี่วางเกลื่อนโต๊ะไปหมดมีแม้กระทั่งแมวมาเดินป้วนเปี้ยนแต่ว่าวันนี้ก็เก็บให้มันสะอาดขึ้นหน่อยนะครับมา แกะเลย อ่ะอย่าว่าแต่สำนักพิมพ์มีการพัฒนาผมก็มีการพัฒนาเพราะว่าในครั้งที่แล้วนี่ผมแบบว่าอุ๊ย เรากลัวกระดาษตรงนี้มันจะเปื้อนหนังสือนี่ก็ทำแบบนี้ก็พับซะก็จบเพราะมีคนมาคอมเมนต์บอกทำไมมึงไม่พับวะครับพี่เออนั่นน่ะสิ มา โอ้โหปลิ้นออกมาเลย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้คือใส่ใจไงคือมีการซีลหนังสือในนี้มาด้วย ตื่นเต้นว่ะรีวิวนี้มันจะยาวเป็นครึ่งชั่วโมงหรือว่ามันจะสั้นแป๊บเดียวก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพนี้นะครับฉบับพิเศษว้าวนี่ปกสวย นี่ นี่เล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับคนติดตามรอนี่แบบใจแทบขาดนะครับเพราะว่ามันเข้าช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆ ตอนนี้ก็เหลืออีกสองเล่มนะครับคือเล่มยี่สิบสองกับยี่สิบสามแล้วก็จบบริบูรณ์ปิดตำนานดาบพิฆาตอสูร นี่อันนี้สวยดีสติกเกอร์สามสิบสองตัวละครภาพสีตัวละครที่ผลิตออกมาอย่างพิถีพิถันอีกแล้วครับท่านคราวนี้รายละเอียดสินค้านี่ไงมีบอกรายละเอียดสินค้านะไม่ได้บอกของแถมแล้ว อ่ะอ่ะผมขอโทษ <laughs> ฉบับพิเศษแถมของ limited รอบสองมา ภาพสีตัวละครดาบพิฆาตอสูรที่ผลิตอย่างพิถีพิถันมากฉบับพิเศษเล่มยี่สิบเอ็ดนะครับ คราวนี้กล่องไม่ยับแล้วครับ อันนี้ก็ถือได้ว่ามีพัฒนาการเพราะว่าคราวนี้สติกเกอร์มันมาเป็นแผ่นบางขนาดนั้นถ้าพี่ไม่ลองไว้ซะหน่อยนี่บี้แน่นอนว้าวโอเคอันนี้สวยมากนะครับจนผมเริ่มมีความรู้สึกว่าแล้วทำไมผมไม่เอาของญี่ปุ่นมาเทียบกันไปเลยว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาจะมาดูของไทยและนี่ก็คือผู้ท้าชิงในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือ kimetsu no yaiba เล่มที่ยี่สิบเอ็ดเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นที่เคยเปิดตัวไปกับเราในคลิปก่อนนู้นนะครับ มานี่ของเรามีความคมชัดกว่านะครับล้อเล่นสีมันดูเข้มกว่า แล้วก็ด้านความแน่นหนาในการแพ็คนี่ก็ ของญี่ปุ่นเนี่ยจะแข็งกระด้างนะครับส่วนของไทยเราเนี่ยจะโค้งมนอ่อนช้อยฮะ เทียบตัวแพ็กเกจกันจะๆครับจะอ้าว โอ้โหความคมชัดกับสีนี่ก็มีความใกล้เคียงนะครับแต่ว่าของไทยนี่จะสีเข้มขึ้นหน่อยๆผมหมายถึงไอ้สีเหลืองๆนี่นะ เหลืองๆนี่มันจะเข้มขึ้นมาหน่อยเห็นปะผมว่าดูตรงนี้มันก็เห็นถึงความต่างแล้วนะสีมันค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวขนาดก็แน่นอนว่าของไทยใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ อย่างว่าหนังสือเล่มมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ไม่มีตำหนิอะไรแล้วนะครับสวยนะครับของเรานี่จะเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือกล่องเนี่ยมีความแข็งแรงกว่าเล่มยี่สิบด้วยนะฮะอันเนี้ยมันมีความแข็งแรงกว่ากันขึ้นมากอยู่นะ หรือเปล่าว่าแป๊บนึงนะผมเดินไปหยิบดูเล่มยี่สิบ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนจะหาว่าไอ้นี่หลับหูหลับตาอวยกูก็ทำแบบเดิมนั่นแหละเดี๋ยวผมไปดูก่อน เฮ้ยเทียบแล้วคุณแข็งแรงกว่าจริงนี่ยังบี้อยู่เลยเนี่ยอันเก่าเนี่ยเอ้ยผมไม่รู้สึกไปเองหรือถ้าผมรู้สึกไปเองก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเฮ้ยมันแข็งแรงจริงๆเออนี่มีแล้วครับ สิ่งที่ควรจะใส่มาแต่แรกนั่นก็ แหมเอ้ยโอ้โหเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่ฮะก็คืออย่างน้อยมันต้องมีอะไรบี้สักอย่างนึงอ่ะเออกระดาษข้างในบี้ก็ยังดีวะเออนี่ได้อยู่ได้อยู่ ชอบครับน่ารักดี อืม อันนี้นะ มีความแข็งแรงครับแพ็กเกจนี่มีกระดาษรองมาให้มาทีนี้เรามาดูตัวสติกเกอร์อันนี้คือผมไปเห็นมาตามโซเชียลต่างๆ feedback นี่มาโวยวายกันในเรื่องของราคาแล้วก็พูดถึงว่าสินค้าไม่คุ้มเลยเป็นแค่สติกเกอร์อ่ะมันใจคอจะมีแค่สติกเกอร์เหรอเออก็ก็มีแค่สติกเกอร์สิครับเล่มนี้แล้วมันก็แพงกว่าโปสการ์ดด้วย จริงราคาต้นมันแพงกว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละโปสเตอร์เรา เฮ้ยคุณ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  โหคราวเนี้ยแล้วกูจะกระซิบทำไมวะคราวเนี้ยคุณดูดิไอ้ครั้งนั้นเราแซวเขาเล่นน่ะแต่ไม่น่าเกี่ยวนะไม่น่าเกี่ยวกับเราหมายถึงว่าเขาน่าจะพัฒนาของเขาเองนะไม่น่าจะเกี่ยวกับที่เราไปแซวนะฮะที่ว่าพื้นหลังนะฮะไอ้ฉากข้างหลังอะ ที่เขาไม่ได้แปลมาแล้วเราก็แบบเอ้ยเขาปล่อยไว้เพื่อความคลาสสิกอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้คือแปลหมดเลยอะคุณ แปลหมดเลยอะแม้กระทั่งตัวหนังสือเล็กๆกระติ๊ดเดียวแปลหมดแล้วชัดมากด้วยนะ เออชัดมากครับนี่คือตัวละครสามสิบสองตัวละครนะครับของดาบพิฆาตอสูรส่วนนี้ก็เป็นเสาหลักนะครับอันนี้โอ้โหสวยมากอะคุณคือเราจะเห็นภาพบางภาพเนี่ยมันเป็นภาพขาวดำที่อาจารย์โคโยฮารุแกลงเป็นสกรีนไว้เนาะพอมาลงเป็นสีนี่สวยมากอะครับคือราวกับจะกระโดดถีบหน้าผู้ที่บอกว่าลายเส้นอาจารย์แกไม่สวย โอ้นี่คือโอ้ตัวละครหลักมาครบอันนี้คือเหล่าอสูรข้างขึ้นเนอะอย่างนี้ไม่ได้เอ้ยแต่ว่าโอ้โหพวกคุณตามซื้อก็ถึงเล่มยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วมันต้องเห็นกันหมดแล้วล่ะว่าอสูรข้างขึ้นมีใครบ้างอะ แล้วก็มันมีความคมชัดมากครับอันนี้คือคมชัดไร้ที่ติยอดเยี่ยมจริงครับโอ้ยปลื้มปลื้มโอเคโอเคชัดแจ๋ว เดี๋ยวนี้ผมลองกางไว้ก่อนนะ จะมาลองเทียบกับของญี่ปุ่นดูปึ๊บนี่ ขนาดเท่ากันเป๊ะเลยคุณภาพสติกเกอร์นี่ก็น่าจะเท่ากันเป๊ะแหละเพราะมันก็คือกระดาษสติกเกอร์นะ อันนี้ผมลองเทียบดูแล้วเมื่อกี้คือแบบว่าเอามาแบบจิ้มแทบจะเข้าเบ้าแต่ผมเลยเนี่ยคือทำได้เจ๋งจริงๆครับถ้าไม่ติดว่าการคลีนกระดาษเนี่ยเมื่อกี้ผมผมไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดนะ เมื่อกี้การคลีนกระดาษเนี่ยคุณเห็นตรงนี้ว่า ของ ยูชิโร่มัน มันหายไปหน่อยนึงเมื่อกี้คือเห็นพอดีอันนี้คือไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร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 เดี๋ยวหาว่าไอ้ไอ้นี่นี่มึงเรื่องมากจังเลยนะ เป็นการพัฒนาที่ดีมากแล้วครับอันนี้คือชัดชัดเป๊ะชัดเท่ากันเลยแล้วก็มีการแปลภาษาไทยเข้าไปข้างในอีกนะฮะอืม อันนี้อาจจะมีการเอ่อคลีนพลาดนิดหน่อยไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะครับนอกนั้นตรงส่วนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะเท่าที่ดูผ่านๆอุ๊ยอันนี้มี อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้รู้สึกว่ากล่องคำพูดมันจะปิดไปนิดนึงแต่ว่าอันนี้ผมเข้าใจเขาน่าจะคลีนออกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคำมันจะเห็นไม่ชัดนะฮะอันนี้เข้าใจเข้าใจเพราะว่าอันนี้คุณภาพเนี่ยคือดีเกินคาดมากครับเห็นแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะเพราะว่านี่เขาก็มีการพรูฟมีตรวจสอบแล้วก็มีความเก็บเป๊ะนะฮะคุณดูนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูทันจิโร่ คุณดูนะฮะตรงทันจิโร่เนี่ยมันจะมีไอ้พวกเศษๆอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับของไทยเรานี่ก็มีครับมีการ เศษๆอย่างเงี้ยตัวหนังสือเนี่ยไม่บังพวกเศษๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการคลีนแบบว่าใส่ใจเก็บรายละเอียดมากดังนั้น ไอ้ตรงยูชิโร่เมื่อกี้ผมรู้สึกผิดชิบหายเลยเสือกไปมองเห็นพอดี ผมขอโทษด้วยเนี่ยเขาตั้งใจขนาดนี้จริงๆนะเออพวกเนี่ยคำตัวละครแต่ละอย่างอะไรเนี่ยเออแค่สติกเกอร์นี่ใครจะไปกล้าดึงเอาไปแปะวะเนี่ย สวยสวยมากครับนี่ผมจะปกป้องเนซึโกจังเองโอเค โอ้ อาจจะหาว่าเราแซวโม่ซั่วอากูขยี้ตัวเองด้วยก็ได้
ยังกับฝันไปแน่ เพราะตัวตนของเจ้าช่างน่าหงุดหงิดเสียจริง
โอเคครับก็สรุปแล้วว่าแทนที่มึงจะมาสรุปเนี่ยมึงควรจะพับใส่ให้มันเรียบร้อยก่อนโอเคครับก็สรุปนะครับว่าดาบพิฆาตอสูรฉบับพิเศษเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับของที่เป็นสินค้าที่ติดมาด้วยนี่คือทำออกมาได้ดีมากๆนะครับดีขึ้นมากๆอ่ะดีขึ้นแบบใกล้เคียงของต้นฉบับแบบเป๊ะๆมากๆเลยนะผมจะตามอุดหนุนเล่มต่อไปนะครับรอให้เล่มยี่สิบสองออกแทบไม่ไหวแล้วครับผม <laughs> มันมันจริงครับ <laughs> ช่วงท้ายเนี่ย ช่วงท้ายแม่งโคตรแม่งแม่งเดือดมากจริงๆนะฮะ ส่วนอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งซื้อนี่นะครับ ก็เวอร์ชั่นภาษาไทยนี่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แบบที่มีสติกเกอร์เนี่ย แต่ว่าถ้าสั่งซื้อกับทางเว็บสยามอินเตอร์ช็อปนี่เขาก็จะขายประมาณ สองร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะ มันก็จะถูกลงไปพอประมาณเพราะสั่งจากสำนักพิมพ์โดยตรงเนาะ ส่วนเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนี่ราคามัน พันสองร้อย เยนนะครับ ก็ตอนที่สั่งมานี่ผม pre กับทางคิโนคุนิยะไว้มันก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะฮะ คือแพงกว่า <laughs> เวอร์ชันโปสการ์ดนะ ต้องใส่สติ๊กเกอร์มันแพงค่ากาวครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเอาดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบสอง มารีวิวกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็คือผมก็ pre เอาไว้ ครบหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก็รอของเขาออกมามันก็มาส่งเรื่อยๆ อันนี้คือเล่มที่ ยี่สิบสอง นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในเร็ววันมั้ง เร็ว เร็ว เร็ววัน ช่วงนี้ธุระเยอะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณที่ยังนั่งดูมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ผมมีความสุขมากๆเลยกับพวกคลิปอะไรแบบนี้ที่เราเอางานอดิเรกของเรามาบอกเล่าหรือว่าพูดคุยให้พวกคุณดูแล้วรู้สึกว่าพวกคุณชอบกันนี่ผมรู้สึกมีความสุขมาก ขอบคุณเหลือหลายครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ